ม่วงจะเป็นแชมป์นะครับ ใช่ใช่มันเกี่ยวกับลูกได้เสีย เออ
สีฟ้าก็จะได้ที่สอง
<laughs>
บนเนี่ยอาจจะเป็นที่สี่
สี สียังอ่ะ สีอะไรได้ยิงก่อนน้ำเงินอ่ะสีฟ้ายิงก่อน โดยน้องเหนือครับ นี่ไง นี่นี่ตัวนี้ อ่ะอันนี้มีแต่ของวอลเล่ใช่ไหม เอาละครับมาดูนะ ผู้ชนะ ไอ้สัญญาณวิ่ง ยิงโอ้ปัดได้แต่มันเข้าประตู โอ้ยน่าเสียดายเอาหวานบอกว่าเพื่อสิบบาทฉันต้องทำให้ได้ อ๋อสิบบาทนี่ให้เตะออก โอ้ย จะเป็นเหตุกำลังใจหมูเนาะ ยิง อ๋อนานามายิง
มันสิยิงเองสิ
อ้าว ให้เหนือยิงเองนะ จิ้มเย้ จิ้ม น้องมิ้นน้องมิ้น อย่าลืมนะครับสีแดงชนะในอันดับหนึ่งทันที ยิงครับ ยิงลูกนี้ยิงหนักครับโอ้ ไม่ทันแน่นอน นะ
อ้าวตายแล้วปะ
ฟัง
คุณหมอคุณหมอ สีฟ้ามีปัญหา
หาแล้วครับ ยิงลูกโอ้เต็มแข้งเลยครับสวนมาโอ้โหนี้
ชนะเลย
ยัง
หืม
ยังครับยังยัง พอคนที่สาม เพื่อให้นำห่างออกไปสองลูก ยิงครับ โอ้โหได้แต่ชำเลืองมอง อ่านะครับ
จะยืนเบิ้งยืนเบิ้งเลย
สีฟ้าถ้ายิงไม่เข้านี่แพ้เลยนะครับ
แพ้ค่ะ
แพ้ทันที และสีแดงก็จะเป็นแชมป์ทันที เหรียญทอง อ่าครับถอยยิงโอ้โหยิงออกไปครับแม่ จบเกมครับ
ประตูขยายกว้างออกอีกประตูออกข้างละสองเมตร